สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องคนรักพระเครื่องทุกคนครับ วันนี้ร้านจั่นเจาพระเครื่องมีพระบ้านๆมาแบ่งปัน ดูองค์ไหนนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหน สามารถโทรมาปิดก่อนได้ที่เบอร์ 0906930507 หรือ ID Line PAO041238 นะครับ ร้านเรามีบริการเก็บปลายทางนะครับ ไม่มีการบวกเพิ่มนะครับ ไม่ว่าจะโอนหรือว่าเก็บปลายทางครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาด EP ต่อๆไปครับ มาเริ่มองค์ที่ 1 กันเลยครับ เหรียญหลวงพ่อแดงครับ วัดเขาบันไดอิฐ นี่ครับเก่าๆสวยๆเลยพี่ หลวงพ่อแดง2 บ่าครับ นี่ พี่ เก่าๆสวยๆแล้วบ่าไม่ค่อยสูงนะครับตรงนี้ นี่2 บ่า ครับ พ่อแดง เก่าๆสวยๆเลยพี่ นี่ครับ หลวงพ่อแดงเก่าๆสวยๆเลยครับ เหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐผมขอ500 บาทครับ ต่อมาเป็นปกนะครับมะขามหลวงปู่ทิม วัดละหารไร่ครับนี่ เล็กๆน่ารักครับ ปกหลวงปู่ทิมครับ นี่ครับพี่ ทิมพี่ เล็กๆน่ารักครับ สวยๆเลยครับ ปกหลวงปู่ทิมผมขอ500 บาทเหมือนกันครับ เหรียญต่อมาครับ นี่ครับอุปัชฌาย์คำครับ วัดสนามจันทร์เวเก่าๆสวยๆเลยพี่นี่ นี่พี่เก่าๆสวยๆเลยครับ ดูครับพี่ นี่ครับ เก่าๆสวยๆเลยพี่ นี่ครับ อุปัชฌาย์คำครับ เก่าๆสวยๆเลยพี่ เหรียญนี้ผมขอ500 บาทเหมือนกันครับ เหรียญต่อมาเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบครับพ.ศ. 2473เบ้ เก่าๆสวยๆเลยเบ้ นี่ครับพ่ออีหูเชื่อมครับ สวยๆเลยเบ้นี่ เก่าๆสวยๆเลยครับ นี่ครับ เหรียญหลวงพ่ออีผมขอ500 บาทเหมือนกันครับ เหรียญต่อมาครับ หลวงพ่อปานวัดบางเหี้ยครับนี่243 2483ครับ เก่าๆสวยๆเลยพี่นี่ พ่อปานครับพ่อปานวัดบางเหี้ยเลยพี่ สวยๆเลยพี่ นี่ครับ สวยๆเลยครับ หลวงพ่อปานนี่พี่ หลวงพ่อปาน วัดบางเหี้ยผมขอ500 บาทเหมือนกันครับ ต่อมาครับพระปิดตาพระทับวัดอนงพี่นี่ ปิดตาพระทับ เล็กๆน่ารักครับ นี่ครับ เก่าๆสวยๆเลยพี่ นี่ครับปิดตาพระทับครับ ปิดตาพระทับผมขอ500 บาทเหมือนกันครับเหรียญต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยครับ ชุดดินทโลวัดโคสิตารามนะพี่นะหลังหนุมาน เก่าๆเลยพี่นี่ พ่อกวย เก่าสวยๆเลยครับนี่ นี่ครับ เก่าๆสวยๆเลยพี่ เหรียญหลวงพ่อกวยผมขอ500 บาทเหมือนกันครับ เหรียญต่อมาครับเป็นเหรียญหลวง พ่อมุ้ย นี่ครับ พ่อมุ้ยวัดดอนไร่ครับสามชุกสุพรรณ เก่าๆสวยๆเลยพี่นี่ พ่อมุ้ย สุพรรณนะครับ เก่าๆสวยๆเลยครับ นี่ครับพี่ครับ ดอนไร่ เสาห้าครับ2516พี่ เก่าๆสวยๆเลยพี่ เหรียญหลวงพ่อมุ้ยผมขอ500 บาทเหมือนกันครับ เหรียญต่อมาครับ พ่อท่านคิงวัดถลุงทองครับ2520พี่ เก่าๆสวยๆเลยพี่ พ่อคิงครับ ใบหน้าคมๆนะครับพี่ นี่ครับ เก่าๆสวยๆเลยพี่ นี่ครับ พ่อท่านคิงผมขอ500 บาทเหมือนกันครับ เหรียญต่อมาเหรียญหลวงพ่อปั้น วัดพิกุลโสขันครับพี่ เก่าๆสวยๆเลยพี่ นี่ครับ พ่อปั้น นี่พ่อปั้น วัดพิกุลนะครับ ส่วนขันเก่าๆสวยๆเลยครับพี่นี่ ครับ หลวงพ่อปั้น ผมขอ500 บาทเหมือนกันครับดูให้ชอบดูให้ใช่นะพี่นะ ถ้าถูกใจองค์ไหนชอบองค์ไหนก็ โทรมาได้ที่เบอร์ 0906930507 หรือจะเป็นที่ ID Line นะครับ PAO041238 นะครับ โทรมาปิดได้ตลอดนะครับผมต่อมานี่ครับหลวงพ่อใหญ่ วัดชิโนรสนะครับ นี่เก่าๆสวยๆเลยพี่2379ครับพี่นี่ อยู่ในเลี่ยมเดิมครับเลี่ยมสวยๆมาเลยพี่ นี่ครับ หลวงพ่อใหญ่เก่าๆสวยๆเลยพี่ นี่ครับ ใบหน้าคมๆนะครับ นี่ครับ หลวงพ่อใหญ่ผมขอ500 บาทเหมือนกันครับ เหรียญต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรครับ เก่าๆสวยๆเลยพี่ หลวงพ่อเพชรเมืองพิจิตรครับพี่ ครับเก่าๆสวยๆเลยพี่ หลวงพ่อเพชรเมืองพิจิตรครับ2472ครับนี่ สวยๆเลยครับพี่ครับดู นี่ครับเมืองพิจิตรครับสวยๆเลยพี่ หลวงพ่อเพชรผมขอ500 บาทเหมือนกันครับ เหรียญต่อมาครับเหรียญหลวงพ่อเหม่งครับ หลวงพ่อเหม่ง วัดบางสแกในพี่นี่เก่าๆสวยๆเลยพี่ นี่ครับ หลวงพ่อเหม่ง วัดบางสแกในสวยๆเลยพี่นี่ ครับ เก่าๆสวยๆครับ เหรียญนี้ผมขอ500 บาทเหมือนกันครับหลวงพ่อหมิ่ง ต่อมาครับเม็ดแตงหลวงปู่ทวดครับ หลังอาจารย์ทิมนี่ครับเล็กๆน่ารักน่ารักเลยครับ นี่ครับ หลวงปู่ทวดครับ หลังพระอาจารย์ทิมครับ เก่าๆสวยๆเลยพี่ เหรียญนี้ผมขอ500 บาทเหมือนกันครับหลวงปู่ทวด เหรียญต่อมาครับเหรียญสุดท้าย พระอาจารย์มหาลอยครับนี่ เก่าๆเลยพี่ พระอาจารย์มหาลอยเก่าๆสวยๆคมๆเลยครับ วัดแหลมจากปากรอนะครับ เก่าๆสวยๆเลยพี่ สวยๆครับ นี่ครับ พระมหาลอยเหรียญนี้ผมขอ500 บาทเหมือนกันครับ มาต่อด้วยที่มีด หลวงพ่อเดิมครับ มีดหลวงพ่อเดิม สวยๆเลยพี่ นี่ครับ เล่มนี้ผมขอ700 บาทครับ นะครับพี่ๆท่านไหนดูแลชอบครับดูชอบดูแลใช่ถูกใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับเราได้ที่เบอร์ 0906930507 หรือจะเป็นที่ ID Line นะครับ PAO041238 ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ร้านจั่นเจาพระเครื่องและจะได้ไม่พลาด EP ต่อๆไปครับวันนี้ร้านจั่นเจาพระเครื่องขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ